ตากแดดช่วงไหนที่จะทำให้เราได้รับวิตามินดีมากที่สุดนะคะ ยู วี บี รังสีแห่งการรักษานะคะ จะมีมากในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะคะ แล้วในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ องศาในการตกกระทบมันก็จะเหมาะสมด้วยนะคะ เราจะได้รับแสงแดดได้ทั่วถึงนะคะ แล้วระยะเวลาในการตากแดดของสีผิวคนที่มีผิวขาวกับผิวดำก็จะแตกต่างกันนะคะ ของคนผิวขาวจะตากแดด สิบถึงสิบห้า นาที สำหรับคนผิวดำก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ บางคนบอกว่าไม่อยากตากแดดเลยเพราะกลัวดำ นั่นแปลว่าสุขภาพผิวของคุณยังโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าสีผิวเราคล้ำขึ้นเวลาที่เราตากแดด แสดงว่าเจ้าเมลานินเม็ดสีใต้ผิวหนังของเราอะค่ะ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อปกป้องผิวหรือว่าเป็นตัวกางร่มให้กับผิวตามธรรมชาตินะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากินผักผลไม้ที่หลากหลายนะคะ หลากสีไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วด้วย เราก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากพอที่จะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดมะเร็งผิวหนังนะคะ ก่อนจะตากแดดนะคะ ก็ไม่ต้องทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดมันจะไปบดบังการรับวิตามินดีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำก่อนออกไปตากแดดสักหนึ่งแก้ว กลับมาก็ดื่มอีกหนึ่งแก้วนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนในการตากแดดนะ แล้วก็ เราจะไม่อาบน้ำทันทีนะคะ หลังจากที่เราตากแดดแล้วเรามีเหงื่อ ก็จะใช้แค่ผ้าขนหนูชุบน้ำเช็ดให้แห้ง พาตัวเองออกไปตากแดดไปรับพลังงานธรรมชาตินะคะ เราจะได้ไม่ต้องกินยาให้มากจนเสียตับเสียไต เพราะแสงแดดมีวิตามินดีที่เป็นยาฟรี มีให้เราใช้อย่างไม่จำกัดเลยนะคะ